สวัสดีครับเฮียโชคครับ
สวัสดีครับครับ
แม่วันนี้มาเจอร้านอาหารจีนโบราณนะต้องเป็นอาหารจีนโบราณจีนอะไรเนี่ย
กวางตุ้งครับ
จีนกวางตุ้ง
ครับ
ที่มองทั่วไปคือร้านอาหารตามสั่งกันแหละ
ครับ
นะแต่ที่หลักที่สำคัญคือมันเป็นอาหารจีนโบราณที่ผมไม่เคยได้ยินชื่อจนมา ได้ยินวันนี้
ครับ
หลับจับ
ครับเป็นภาษากวางตุ้ง
2486
ใช่ครับ
คือหลักจับนี่คือ
เป็นราดหน้ารวมมิตรครับ
ร้านหน้าทั่วไปเนี่ยแหละแต่ว่ามันเป็นร้านหน้ารวมมิตรสูตรกวางตุ้งเขานะมีอะไรนะ
ใช่ครับแต่เป็นสูตรกวางตุ้ง ครับ ครับ หมูแดงกุ้งปลาหมึกสดปลาหมึกแช่
ครับ อ๋อ
ถ้าราดหน้าสูตรกวางตุ้งจะเค็มนำหวานน้ำจะขลุกขลิกถ้าราดหน้าคนไทยส่วนใหม่ตอนนี้จะพวกหวานๆกันน้ำจะเยอะ
อ๋อ อ๋อจะมีความแตกต่างกันตรงที่น้ำราดด้วยอะไรด้วยในเรื่องของสูตรด้วย
ๆ ครับ รสชาติ ครับ
นะครับปี2486นี่คือ
คุณย่าเปิดร้านครับ2486
คุณย่าเปิดร้าน 2486
ใช่ครับ ครับผมรุ่นที่3แล้วครับ
กี่ปีเนี่ย 2486
86 81 82แล้วครับ
ตอนนี้อาหารหลักเนี่ยอย่างที่บอกหลับจับเนี่ย
ครับ
คนสั่งกันทานเยอะไหม
ครับเป็น signature ของที่นี่ครับ
signature ง่ายๆคือโดดเด่นที่สุดในร้านเนี่ย
ครับ ครับ
นอกนั้นก็เป็นอาหารตามสั่งทั่วไป
ครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเขาเรียกจับบุยฟาน
จับบุยฟาน
เป็นราดหน้าเหมือนกันแต่ใช้ข้าวผัดแทนเส้น ฟานแปลว่าข้าวเป็นราดหน้าครับแต่ว่าใช้ข้าวผัดแทนเส้นไม่ได้ราดลงไปในเส้น
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อันนี้ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรู้จักกันมีแต่คนโบราณรู้จักกัน
ข้าวผัดราดหน้าโอ้จับกุยฟานหรือข้าวผัดราดหน้าร้านอาหารโบราณนะครับซึ่งหายากมากแม้ทั้งเยาวราชไม่มีเลยมั้ย
ครับ คนไทยส่วนใหญ่จะเป็นแต้จิ๋วกันครับ ส่วนกวางตุ้งจะหาน้อยตอนนี้ก็มีแต่ในประมาณภัตตาคารเท่านั้นเอง
ขออนุญาตชิมสักชามโชคอยากทำให้ผมทานออกรายการ
เอา เป็นจับบุยฟานจะได้ครับ
จับกุยฟาน
ครับ
ฝากร้านก่อน
ครับ
โชคครับฝากร้านครับ
ร้านเชนชุนชิมครับตั้งอยู่ถนนจันทร์หน้าปากซอยจันทร์ 18/8 ครับ เปิดทุกวันครับ9โมงเช้าถึง3ทุ่มครับ
ครับผมเบอร์โทรครับ
ก็จะ 02 212 4422 081 826 2876 ครับ
สามารถโทรมาสั่งได้นะครับหรือว่ามาทานที่ร้านจะบอกได้เลยว่ามาตรงนี้นะที่จอดรถไม่มีนะครับคุณผู้ชมครับที่จอดรถหายากแต่นั่งมอเตอร์ไซค์มาได้
ใช่ครับ
เอาวันนี้ขออนุญาตคุณโชค ทำให้ทานซะหน่อยอยากจะรู้ว่าเป็นอย่างไรครับคุณผู้ชมเพราะโตป่านนี้แล้วยังไม่เห็นไม่เคยเห็นเลย
ได้ครับ ครับ
<laughs> ครับไปชิมกันครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับครับ
เป็นเกียรติของรายการอย่างมากเลยครับที่ได้มาเจออาหารโบราณกว่า 80 กว่าปีของร้านเชนชวนชิมนะครับตรงถนนจันทร์แห่งนี้ถือว่าง่ายๆเลยว่าไม่ธรรมดาร้านอาหารแบบนี้คืออาหารสตรีทฟู้ดของคนกวางตุ้งแต่นี่คืออาหารกวางตุ้งที่หาทานยากมาก 80 กว่าปี generation ที่ 3 นะครับของคุณโชคคุณพ่อเขายังอยู่งั้นเดี๋ยวถ่ายภาพคุณพ่อให้ดูสวัสดีครับคุณพ่อครับเสื่อผืนหมอนใบนะโอ้โหไม่ใช่ธรรมดานะคุณผู้ชมดูน่าทานมากหลักการง่ายๆเลยไม่มีอะไรมากครับสำหรับข้าวผัดราดหน้านะครับก็เอาข้าวไปผัดกับไข่นะครับก็ทำน้ำราดหน้ามาก็ราดลงไปนะครับท็อปปิ้งที่ใส่ลงไปในตรงนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดานะครับมีหลายอย่างมากเลยครับอันดับแรกเลยคือกุ้งตัวใหญ่มากนะครับอันดับที่2ก็คือหมูเป็นหมูแดงแล้วก็หมูสดนะครับมี หมึกแช่ หมึกสดมีคะน้าก็เหมือนราดหน้าทั่วไปครับลองชิมกันดูครับคุณผู้ชมหาทานยากนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ แปลกนะครับอร่อยด้วยคุณผู้ชม หอมด้วย หอมแบบ ความไหม้ของข้าวกับไข่ที่ผัดในกระทะมีความหอมขึ้นจมูกเลย อร่อยครับคุณผู้ชม ดูน่าทานมากครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ต้องขอบคุณบริษัทตีเพชรอีซูเซผู้ใหญ่ใจดีนะครับพามากินของอร่อย อาหารจีนกวางตุ้งโบราณกว่า 80 ปีนะครับบนถนนจันทร์แห่งนี้กับอีซูดีแม็กเหลือนิมิตพิชิตโลกครับ